เอาครับพี่น้องครับนี่ก็คือสายพันธุ์ข้าวนะครับผมนี่ทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้านะครับที่แฮปปี้การเกษตรนะครับคิดว่ามีความเหมาะสมในการเพาะปลูกในเดือนเมษายนนี้ครับผมนี่ครับพี่น้องครับเนี่ยบุ้ยบ่หน่อยสายพันธุ์เลยทีเดียวครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมจากทุกแพลตฟอร์มและก็ทุกช่องทางที่มีชื่อว่าแฮปปี้การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับนี่เนาะเรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับและก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนาต้องแฮปปี้การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับกับขอคำถามของพี่น้องป้องปายนะครับได้สอบถามมานะครับว่าสำหรับการทำนาปังในรอบที่สองนะครับโดยเริ่มจากเดือนเมษายนนะครับผมนี่เนาะบ่ว่าสิเป็นต้นเดือนกลางเดือนหรือว่าปลายเดือนนั้นเนี่ยจะใส่ข้าวนะครับหรือว่าจะทำการเพาะปลูกข้าวสายพันธุ์ใดที่คิดว่ายอดเยี่ยมที่สุดนะครับสำหรับวันนี้มีคำตอบนะครับเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับบาทที่นี่เฮาว่าเบิ่งกันชัดๆนะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์ต่างๆ ที่คิดว่าในการทำนาปังในรอบที่สองเดือนเมษายนนั้นนะครับมีสายพันธุ์ไหนแน่ที่เลี้ยงไล่กันอยู่นี่นะครับมีทั้งข้าวเหนียวและก็มีทั้งข้าวเจ้านะครับซึ่งมีทั้งข้าวเจ้าที่เป็นข้าวเจ้าพื้นแข็งและก็ข้าวเจ้าที่เป็นพื้นนุ่มนะครับผมนี่เนาะ เอาครับเริ่มต้นนะครับจากข้าวเจ้าก้อนนะครับพี่น้องครับซึ่งมีทั้งข้าวเจ้าพื้นแข็งและก็ข้าวเจ้าพื้นนุ่มนะครับเบื้องต้นนี่เอาข้าวเจ้าพื้นแข็งก่อน นี่มียูซีสายพันธุ์นี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ โดยผมได้ทำการเลี้ยงนะครับไว้ให้พี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งกันนะครับ จากอายุการเก็บเกี่ยวที่น้อยสุดจนถึงอายุการเก็บเกี่ยวนะครับที่มากสุดนะครับที่แฮปปี้การเกษตรนี่นะครับเอาเริ่มต้น สายพันธุ์ข้าวที่มีอายุการเก็บเกี่ยวน้อยที่สุดนะครับนั่นก็คือ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า วันนะครับนี่ชื่อว่า สี่เจ็ดห้า ครับพี่น้องครับ ผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่ปาดทั้งเม็ดใหญ่แล้วก็เม็ดยาวครับผมนี่เนาะ ถ้าเบิ่งลักษณะของเมล็ดนี่สูสีกับ ห้าสี่ห้าหนึ่ง ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะต้นเตี้ยลำต้นแข็งแรงนะครับและก็เป็นข้าวที่ให้ผลผลิตสูงนะครับ แล้วก็เมล็ดใหญ่เมล็ดยาวนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้ที่เป็นจุดเด่นนะครับนั่นก็คือเรื่องของ อาอายุการเก็บเกี่ยวเป็นข้าวเจ้านะครับพื้นแข็งที่มีอายุการเก็บเกี่ยวสั้นที่สุดนะครับ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้ามื้อก็เกี่ยวได้แล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะจุดเด่นของเขานะครับก็คือเรื่องของอายุนะครับซึ่งก็สามารถสิตัดพันธุ์ปนได้นะครับว่าว่าสิเป็นข้าวปนมานะครับผมหรือว่าข้าวดีดข้าวเด้งนะครับหรือว่าข้าวสายพันธุ์อื่นนะครับ รวมไปจนถึงหญ้านะครับหรือว่าวัชพืชต่างๆ สามารถตัดพันธุ์ปนได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ และก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าพี่น้องมีความกังวลใจนะครับว่าข้าวที่มีอายุการเก็บเกี่ยวหน่อยๆนี่จะมีลักษณะเม็ดนี่เป็นอย่างไรแน่ตอบได้อย่างเดียวว่าทั้งยาวและก็ใหญ่นะครับสูสีกับ ห้าสี่ห้าหนึ่ง นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือมีผลผลิตนะครับหนึ่งตันขึ้นเป็นต้นไปนะครับสำหรับสายพันธุ์แรกที่มีชื่อว่า สี่เจ็ดห้า ครับผมสายพันธุ์ที่สองนะครับนี่ครับพี่น้องครับนี่ แฮปปี้การเกษตรนะครับกับข้าวสายพันธุ์นี้อยู่ด้วยกันมานานเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือไก่ทองคำแปดเก้าครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับอายุการเก็บเกี่ยวแปดสิบเก้าวันครับลำต้นแข็งแรง แต่ก็ได้ดีนะครับแล้วก็ มีระแงะจับที มีเมล็ดใหญ่เมล็ดยาวแล้วก็ผลผลิตที่สูงครับผมนี่เนาะจุดเด่นของเขาก็คือมีอายุที่สั้นครับแปดสิบเก้าวันอายุการเก็บเกี่ยวเนาะ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ เมล็ดใหญ่แล้วก็เมล็ดยาวนะครับ เป็นข้าวตระกูลกขหกหนึ่งครับพี่น้องครับที่สำคัญที่สุดก็คือผลผลิตสูงนะครับไก่ทองคำแปดเก้านะครับผม สายพันธุ์ต่อมาครับอายุการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยห้าวันนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้นั่นก็คือสายพันธุ์ที่มีชื่อว่า วาย ที หกเจ็ด ครับพี่น้องครับนี่ อุ้ยนี่ครับเม็ดใหญ่เม็ดยาวเหมือนกันนะครับอายุการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยห้าวันครับต้นเตี้ยลำต้นแข็งแรงแต่ก็ได้ดีมีระแงะจับถี่มีผลผลิตที่สูงครับหนึ่งร้อยห้าวันครับผม วาย ที หกเจ็ด นะครับ สายพันธุ์ต่อมานะครับเป็นสายพันธุ์ของไทยนะครับล่าสุดครับผมนี่เนาะนั่นก็คือกขหนึ่งศูนย์เจ็ดครับหรือว่ากขหนึ่งร้อยเจ็ดครับพี่น้องครับนี่อุ้ยเป็นตะสอนให้ครับผม ต้นเตี้ยลำต้นแข็งแรงแต่กอได้ดีมีระแงะจับถี่ นะครับผมที่สำคัญที่สุดก็คือมีผลผลิตที่สูงครับผมพี่น้องครับนี่ เป็นสายพันธุ์นะครับที่ได้รับการรับรองจากกรมการข้าวล่าสุดเลยทีเดียวนะครับเบิงเบิงครับพี่น้องครับนี่เนาะจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของการแตกกอเม็ดใหญ่เม็ดยาวแล้วก็ผลผลิตที่สูงครับผมพี่น้องครับนี่เนาะกขหนึ่งศูนย์เจ็ดครับอายุการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยแปดวันครับพี่น้องครับนี่เนาะกขหนึ่งศูนย์เจ็ดครับ มาถึงข้าวเจ้าพื้นนุ่มนะครับมีเพียงหนึ่งสายพันธุ์เท่านั้นนะครับใหม่ล่าสุดจากไก่ทองคำนะครับนั่นก็คือไก่ทองคำปิ่นทองครับพี่น้องครับนี่ อุ้ยเบิ่งลักษณะของเมล็ดนี่ครับเป็นตะสอนให้นะครับเบิ่งไง เม็ดใหญ่เม็ดยาวนะครับผมนี่เนาะ อายุการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้าวันครับพี่น้องครับนี่ ต้นเตี้ยลำต้นแข็งแรงแต่กอได้ดีมีระแงะจับที เม็ดใหญ่เม็ดยาวแล้วก็ผลผลิตสูงนะครับเป็นข้าวเจ้าที่มีลักษณะเป็นพื้นนุ่มที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเมื่อนำไปหุงแล้วจะมีลักษณะอ่อนนุ่มนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับสำหรับ ไก่ทองคำปิ่นทองนะครับผม เอาครับพี่น้องครับบาทที่นี่มาเบิ่งข้าวเหนียวของเฮาข้าวเหนียวของเฮานี่ มีอยู่สองสายพันธุ์นะครับที่จะนำเสนอนะครับ นั่นก็คือ ที่สุดของข้าวเหนียวนาปังเปลือกเมล็ดสีแดง และก็ที่สุดของ ข้าวเหนียวนาปังเปลือกเมล็ดสีขาวนะครับ เปลือกเมล็ดสีแดงสะก่อนนะครับผม จากกรมการข้าวอย่างดีครับ แดงจึงคืงครับกขยี่สิบสองครับ หรือว่ากขสองสองครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งตอนนี้เขามีเฉพาะของกรมเด้อครับพี่น้องครับนี่คุกยาอย่างดีครับผมนี่เนาะ แดงจึงครึ่งแดงองตรงอยู่ครับผมนี่เนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบวันครับสำหรับอายุการเก็บเกี่ยวนะครับ เม็ดใหญ่เม็ดยาว ต้นเตี้ยมีระแงะจับถี่มีผลผลิตที่สูงนะครับ เหนียวนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมครับผมเปลือกเมล็ดสีแดงครับผม สำหรับสายพันธุ์ที่สองครับเปลือกเมล็ดสีขาวที่เรามีตอนนี้ นั่นก็คือกขสิบครับผม เป็นข้าวเหนียวหน้าปังนะครับที่มีลักษณะเม็ดสีขาวครับผมพี่น้องครับผมนี่เนาะ ต้นเตี้ยลำต้นแข็งแรงแตกกอได้ดี มีระแงะจับถี่แล้วก็มีผลผลิตที่สูงครับเมล็ดใหญ่เมล็ดยาวเหมือนกัน อายุหนึ่งร้อยยี่สิบวันครับผมสำหรับทั้งสองสายพันธุ์เนาะแล้วก็ที่สำคัญที่มีลักษณะร่วมกันก็คือกขยี่สิบสองกับกขสิบนะครับเมื่อนำมานึ่งแล้วนะครับจะมีลักษณะอ่อนนุ่มนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับสำหรับข้าวเหนียวนาปังทั้งสองสายพันธุ์นี้นะครับผม นี่ก็คือสายพันธุ์ข้าวนะครับทั้งหมดนะครับ ทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้านะครับที่เป็นข้าวของไทยนะครับผมทบทวนอีกครั้งหนึ่งครับ อายุการเก็บเกี่ยวสั้นสุดครับ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า วัน สี่เจ็ดห้า ครับ ไก่ทองคำแปดเก้าครับผมอายุการเก็บเกี่ยว แปดสิบเก้า วัน วาย ที หกเจ็ด ครับผมอายุการเก็บเกี่ยว หนึ่งร้อยห้า วันกขหนึ่งศูนย์เจ็ดครับผมอายุการเก็บเกี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดถึงหนึ่งร้อยแปด วันนะครับข้าวเจ้าพื้นนุ่มนะครับผมไก่ทองคำปิ่นทองครับ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้า วัน และก็ข้าวเหนียวอีกสองสายพันธุ์ครับกขยี่สิบสอง เปลือกเมล็ดสีแดงและก็กขสิบนะครับเปลือกเมล็ดสีขาวหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับผมนั่นก็คือสายพันธุ์ข้าวไทยนะครับผมเอาครับพี่น้องครับนอกจากข้าวสายพันธุ์ไทยนะครับที่ว่าจะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้านะครับและนอกจากนั้นนะครับอยู่ที่นี่ครับแฮปปี้การเกษตรของเรานะครับยังมีสายพันธุ์ข้าวนะครับที่เป็นสายพันธุ์ข้าวจากต่างประเทศนะครับเพื่อเสพ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับได้ทำการทดลองในการปลูกนะครับที่นี่มีหมดทุกสายพันธุ์เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าที่อยากจะแนะนำนะครับตอนนี้มีอยู่ประมาณ สี่ห้า สายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ที่หนึ่งนะครับก็คือ เอ จี ที สามศูนย์สาม นะครับ เอ จี ที สามศูนย์สาม ครับ สายพันธุ์ที่สองนะครับมีชื่อว่าซิซาเนียหรือว่าซิซาเนียครับผม และก็สายพันธุ์ที่สามนี่ครับนี่พ่อแม่พี่น้องครับนี่เพิ่งทำการเพาะนี่ครับ ที ยู แปดครับผมนี่เนาะมันเกิดดีครับปัญญังครับผมนี่เนาะ และก็สายพันธุ์ที่สี่ครับราจาซา ศูนย์หนึ่ง ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผมที่อยากจะนำเสนอนะครับ และนอกจากนั้นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดในขณะนี้นะครับ นั่นก็คือ Happy Number One นะครับ หรือว่า เอช เอ็น วัน นะครับ เอช เอ็น หนึ่ง ครับผม Happy Number One นะครับผมนี่เนาะซึ่งสายพันธุ์ที่เขาเรียกว่าจาไปนะครับ ทั้ง สี่ห้า สายพันธุ์นะครับ ก็จะมีลักษณะที่ว่าลักษณะร่วมกันที่ว่าเป็นข้าวต้นเตี้ยลำต้นแข็งแรง แต่กอได้ดีเจริญเติบโตได้ดีนะครับผมที่สำคัญที่สุดนะครับ เรื่องของความดกนะครับผมหรือว่าผลผลิตต่อไร่สูงนะครับผมส่วนเรื่องของลักษณะของเมล็ดอะไรต่างๆนั้นเนี่ยนะครับที่ ให้พี่น้องป้องปายนะครับได้ติดตามทางแฮปปี้การเกษตรกันแล้วกัน แต่ว่าทุกสายพันธุ์ที่เราพูดถึงนั้นนะครับผมสายพันธุ์จากต่างประเทศนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็น เอ จี ที สามศูนย์สาม ซิซาเนีย ที ยู แปด ลาจาซา
ลา
ศูนย์หนึ่ง และก็ Happy Number One นะครับผมมีพอแบ่งปันแล้วนะครับที่นี่ครับแฮปปี้การเกษตรนะครับผมเอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากสิได้เข้าสายพันธุ์ไหนนะครับ ไปทำการเพาะปลูกนะครับผมนาปังในรอบที่สองนะครับ ประจำเดือนเมษายนนี้นะครับ ทั้งข้าวที่เป็นพันธุ์ไทยนะครับ แล้วก็ที่เป็นพันธุ์จากต่างประเทศนะครับข้าวเหนียวข้าวเจ้าต่างๆเนาะสามหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ ครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สอง แล้วก็ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า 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 นะครับ เอาจังไหนฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับผมสำหรับวันนี้ครับนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับนี่ ยกตัวอย่างเช่นนี่ครับผมก็ขอหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ เหลือไม่กี่กระสอบแล้วนะครับผม